สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Escape the Dentist Obby ครับ ก็คือหนีออกจากร้านหมอฟันครับ เฮ้ย ทำไมคุณหมอตาแดงจัง ไปโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย ด่านแรกมาก็ตายเลย เราไม่น่าไปพูดแบบนั้นกับคุณหมอเลย สงสัยเมื่อกี้โดนเวทมนต์มั้ง คุณหมอเขาเลยโกรธ นี้ทางนี้ไปะเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไงมันมีช่องอยู่ตรงนี้ อันนี้ยังไงอะอ๋อ มาทางนี้ โอเค โดดข้ามตรงนี้ไปเลย ไปทางนี้ใช่ไหมโอเค ชึบ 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 ต่อไปก็อันนี้อะไรเนี่ย ฟันเหรอ ชึบ มา checkpoint เรียบร้อย โอ้ทางเดินเส้นเล็กๆแบบนี้ผมไม่ชอบเลย ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป เฮ้ย ร่วงจนได้ เฮ้ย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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ห้ามร่วงเด็ดขาด เฮ้ย เอ้ย คุณหมอ คุณหมอสองคน ทำไมถอนฟันคนโหดจัง เอาอันนี้มันไม่กลิ้งลงไปแบบแมปอื่นเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมคนเขากินพิซซ่าเข้าไปทั้งกล่องเลยเนี่ย สุดยอด ดูแล้วแอปเปิลกับกล้วยนี่ก็คือกินไปทั้งเปลือก อันนี้อะไร วิ่งเร็วๆอีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ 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 เอ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ชึบ อึบ เดี๋ยวบิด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 เฮ้ย เอ้ย ร่วง เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอเค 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 โดดไป โอเค อึ๊บ เอ้ย อึ๊บ โอเค มา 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 เอ้ย เอ้ย ผ่านสักทีครับทุกคน checkpoint เรียบร้อย ต่อไปเราก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอ้โห ทำไมสูงจังเนี่ย โอ้โห เป็นคนยักษ์หรือไง อ่ะ แล้วก็ปีนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นี่ไง ถึงยอดแล้วครับทุกคน โอเค ด่านนี้ก็โดดปกติ ด่านนี้อะไร เฮ้ย พื้นมันเลื่อน พื้นมันเลื่อน เดี๋ยว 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 นี่ อึ๊บ อึ๊บ โดด เอ้ย อ้าว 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 ไม่มีแล้ว เข้าประตูนี้ โอเค โอ้โห ฟันปลอมทั้งนั้นเลย เฮ้ย ห้ามโดน ใช่ รู้แล้วแหละว่ามันห้ามโดน แต่เมื่อกี้เผลอโดน อันนี้ก็เลเซอร์อีก เลเซอร์เขียว แล้วก็โดดเหมือนเดิม จริงๆแล้วทางลัดเมื่อกี้ควรมี แต่เราไม่ทำ เราไปอ้อม เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย หมอ ถือว่าโชคดีที่เขาไม่ได้มาทำอะไรเรา โอเค ใบพัดมา ใบพัด ฮึบ โอเค วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ย เอ้ย เอ้ย โห โดน เฉียดไปนิดเดียว โอเค อันนี้ เอ้ย โอเค เรียบร้อย ผ่านมาแล้วครับ อันนี้คงต้องโดนแล้วแหละ โอเค แล้วก็กระโดดอันนี้ข้ามไปแล้วกัน เฮ้ย เมื่อกี้มันแหลกป่ะน่ะ อันนี้ก็กระโดดข้ามท่อไปปกติ อันนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ยากที่สุดสำหรับผมก็ไอ้ด่านที่มันวิ่งเร็วๆอันนั้นแหละครับ แต่ผมก็ยังอุตส่าห์ผ่านมาได้ถือว่าโชคดีมากเลยครับ เฮ้ย อันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ อันนี้จบยังเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันจุดเริ่มต้นนี่ งั้นก็แปลว่าจบแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านหมอฟันแล้วใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Escape the Dentist Obby ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิป TANTINORBERCHANNEL ด้วยนะครับ